สวัสดีทุกท่านนะครับที่เปิดคลิป รับชมการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับ วันที่ 5 ตุลา 67 นะครับ วันเสาร์ที่ 5 ตุลานะครับพ.ศ. 67 นะครับ ก็มานำเสนอรถบรรทุก พ่วงแม่ลูกฮีโน่เปอร์เฟีย 320 แรงม้านะครับ สภาพโดยรวมก็คือพร้อมใช้แม่ลูกกระบะดัมอู่สอสมบัตินะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆสวยๆนะครับแอร์เย็น ส่วนภายในที่เป็นเบาะขาดๆอยู่นี่ก็ กำลังจะเตรียมเปลี่ยนเบาะใหม่ให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ภายในรับรองการันตีนะครับลูกค้ามาถึงรถเป็นอันว่าถูกใจกันแบบ 100% นะครับ คัสซีสวยนะครับคัสซีสวยๆงามๆเลยครับเครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้านะครับ สนใจก็มาชมรถกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เครื่องยนต์แน่นๆฟิตๆนะครับ P11C 320 แรงม้า นะครับอันนี้เป็นด้านท้ายของตัวแม่นะครับ ก็ ภาพและวิดีโอก็อาจจะดูวูบวาบนิดนึงนะครับเนื่องจากได้มีการถ่ายย้อนแสงในช่วงของยามเย็นช่วงบ่ายๆนะครับ ก็จะมีแสงตะวันสาดสวนย้อนเลนมานะครับก็จะ ดูวูบวาบนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วสีรถสวยนะครับ อู่สอสมบัติ มีเนียมโชว์เสาของสอสมบัตินะครับชุดสแตนเลสก็เป็นเลสแท้ทั้งหมดนะครับของสอสมบัติ แม่ลูกชุดนี้งานที่ผ่านมาก็วิ่งข้าวอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับพื้นของกระบะนะครับสวยๆไม่เป็นหลุมเป็นบ่อทั้งแม่ลูกเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายตัวลูกนะครับ เป็นกระบะดำแม่ลูกนะครับอู่สอสมบัตินะครับงานที่ผ่านมาก็วิ่งข้าวอยู่โรงสีนะครับ คัสซีตัวลูกนะครับสวยการันตีไม่มีบาดแผลให้ชมนะครับ มีแต่ความสวยๆงามๆให้ ได้ดูได้มองกันนะครับ ท่านใดจะเป็นผู้โชคดีได้รับไปใช้งานนะครับ Hino Perfia FN2P เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้าเพจหัวเครื่องคัสซีตรงกันนะครับ เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ FN2P 320 แรงม้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ท่านผู้ที่กดติดตามอยู่นะครับ สนใจจะมาชมรถก็โทรทักทายกันมาก่อนนะครับก่อนออกเดินทางก็ confirm มาก่อน1ครั้งนะครับ คุณลูกค้าจะซื้อแบบ ใช้สถาบันการเงินเกี่ยวกับ ทางโรงงานน้ำตาลหรือจะเป็นธนาคารธกส.นะครับก็ มีการออกเอกสารให้คุณลูกค้าไปยื่นกับสถาบันการเงินต่างๆได้นะครับ เพราะตรงจุดนี้ก็มีลูกค้าที่เป็น เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับใน หลายๆ จังหวัดนะครับก็ได้ เป็นแฟนคลับติดตามรับชมกดติดตามกันอยู่เยอะเลยนะครับหลายจังหวัดนะครับไม่สามารถจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบได้ว่าเป็นจังหวัดไหนบ้างนะครับ แต่ก็มีจำนวนเยอะนะครับบางท่านก็เห็นแต่รูปภาพในวิดีโอก็มีการจองรถ แล้วขอให้ส่งเอกสารไปให้กับทางโรงงานน้ำตาลก็มีหลาย จังหวัดหลายภาคอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รถคันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับถ้าเกิด ลูกค้าเก่าๆที่เคยได้ซื้อไปยังกดติดตามกันอยู่นะครับ มีญาติพี่น้องหรือ เพื่อนสนิทมิตรสหายกำลังมองหารถอยู่นะครับก็ ฝากบอกต่อได้เลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับรถสวยนะครับ แม่ลูกกระบะก็จะยาวกันอยู่ที่7 เมตร 20นะครับสอสมบัติก็จะเป็นสเปคนี้นะครับ ช่วงล่างหนึบๆทั้งแม่ลูกเลยนะครับเบรกโอเคทั้งแม่ลูกเลยนะครับช่วงล่างสวยๆนะครับ นี่แหละครับเครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้าเป็นคันเร่งสาย รหัสคัสซีก็เป็น FN2P เนื่องจาก โค้ดคัสซีตัวนี้ก็เป็นเปอร์เฟียแท้นะครับ ภายในสวยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามอยู่ทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สนใจก็ สแกน QR Code ด้านหน้าวิดีโอได้เลยนะครับ ก็จะมี QR Code โชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ หรือจะโทรทักทายเข้ามาเบอร์โทรศัพท์ก็ โทร 0926670899 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็โทร 0879481821 ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีพ่วงเดียวนะครับ เพื่อที่จะ ได้รับชมกันแบบ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ไม่มีการ สับสนนะครับ ก็จะได้รับชมกันแบบค่อนข้างละเอียด จะได้ไม่สับสนในการรับชมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะ นำเสนอกันแค่คันเดียวนี่เลยนะครับ คัสซีการันตีว่าสวยทั้งแม่ลูกเลยนะครับ ไม่มีบาดแผลนะครับ มีแต่ความสวยงามเงางามนะครับ กระบะก็ยิ่งสวยนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกนะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายตัวแม่นะครับ ไม่มีบาดแผลนะครับ เนื่องจากดูไม่ค่อยสดใสก็คือมีการถ่ายย้อนแสงนะครับ หรือคุณลูกค้าไม่สะดวกในการแอดไลน์หรือโทรทักทายก็คอมเมนต์เข้ามาทางช่องทางของ YouTube ก็ได้นะครับ ก็สำหรับตรงช่องทาง YouTube นี่ก็มีรับชมกันอยู่ ทั่วหลายจังหวัดนะครับ คนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศก็มีรับชมมีคอมเมนต์มีทักทายเข้ามาทางช่องทางของ YouTube กันอยู่เรื่อยๆนะครับ มีหลายประเทศนะครับ คนไทยที่ทำงานต่างประเทศนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่รับชมกันแล้วก็มีคอมเมนต์ทักทายกันมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดการซื้อขายการจองรถนะครับ ก็มีระยะเวลาแบบไม่จำกัด ยืดยาวพอสมควรนะครับ ก็ โทรทักทายพูดคุยกันได้นะครับ รายละเอียดนะครับ เงื่อนไขของ เกษตรกรที่จะใช้เงินโรงงานน้ำตาลซื้อนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็จะขายกันอยู่ประจำเลยนะครับสำหรับ เกษตรกรผู้ที่ทำไร่อ้อยที่จะใช้รถแนวลักษณะแบบนี้ไปบรรทุกอ้อยนะครับ ก็จะมีซื้อไปตรงจุดนี้เยอะหลายท่านเลยนะครับ ก็จะ ทางผู้ขายและผู้ซื้อก็จะเข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็จะรับทราบเงื่อนไขระยะเวลาการรอกันได้พอสมควรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจทีมงานรถบรรทุกมือสองสุพรรณบุรีของเรานะครับ ในการซื้อขายเงื่อนไขง่าย ๆนะครับ อันนี้เป็นคัสซีตัวแม่นะครับ ช่วงล่างก็เป็น ZM 10 น็อตนะครับ สำหรับเป็นรถเปอร์เฟียนะครับ ก็จะเป็น 12 ล้อมาจากนอกเลยนะครับ ไม่ได้มายัดกันที่อู่บ้านเรานะครับ ก็จะเป็น 12 ล้อแท้มาจากนอกเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นฮีโน่เมกา320 แรงม้ารถห้างนะครับ ก็ขายเหมือนกันนะครับคันมาตะกี้นะครับ ภายในห้องโดยสารก็สวยๆครบๆนะครับแอร์เย็นนะครับ แม่ลูกก็ยาวกันอยู่ที่7เมตร20นะครับ เป็นกระบะดัมกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกอู่สอสมบัตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เน้นรายละเอียดกันแค่พ่วงเดียวแล้วครับ ก็ คุณลูกค้าจะได้รับชมแบบไม่สับสนนะครับ ก็ส่องเน้นๆมาเฉพาะพ่วงนี้พ่วงเดียวนะครับ นี่เลยครับพื้นสวยๆนะครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ภาพเมื่อกี้นะครับ เป็นภาพพื้นกระบะแม่ลูกก็จะเป็น สภาพเดียวกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามและรับชมกันนะครับ ก็ขอจบวิดีโอในเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ